สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะให้เลขมงคลประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับท่าน เผื่อท่านใดนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเป็นแนวทางนะครับวันที่ วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับสองห้าหกห้านะครับ นะครับเราจะมาเริ่มกันเลยจากวัน อาทิตย์นะครับถึงวันเสาร์นะครับผม เราจะเลือกไพ่ให้นะครับ ว่าท่านจะได้ ท่านใดจะมีโชคนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับไพ่นี้ค่อนข้างจะมีความแม่นค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ตาม กำลังนะครับก็อย่ามา ว่ากันนะครับมันเป็นแค่แนวทางนะครับผมให้แนวทางเป็นในการเสี่ยงโชคนะครับ มันเราก็ไม่รู้หรอกว่าหวยมันจะออกเลขอะไรแต่เรามีแนวทางก็คือเอาไว้เป็นแนวทางนะครับงวดที่แล้วเราให้ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสกับวันเสาร์นะครับสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เข้าสองตัวบนนะครับวันนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นดวงของวันไหนนะครับ ที่จะเข้านะครับ เราก็มาลุ้นกันเลยนะครับผมว่า วันไหนจะ เข้านะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับสองตัวสามตัวแล้วก็จับกันนะครับผสมผสานกันเองนะครับผม นะ กับวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับ เลขประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเขาได้เกิดวันอาทิตย์นะครับผม อ่าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์คือเลขมงคลของท่านเห็น เลขมงคลของท่านนะครับคือสามหกสองแปดสองสองนะครับสามหก สองแปด สองสองนะครับผม วันอาทิตย์นะ เลขมงคลของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยเลยเบอร์นะครับได้เงินชาวทองใช้นะครับรางวัลที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ตามดวงชะตาตามบุญของท่านนะครับ เลขวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้เลขสองศูนย์สามเจ็ดห้านะครับ สองศูนย์สามเจ็ดห้านะครับถ้าท่านจะซื้อสามตัวก็เป็นสองสามห้าสองเจ็ดห้าก็ได้หรือเป็นศูนย์สามห้าศูนย์เจ็ดห้าก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเอาไปจับ นะครับหรือท่านจะซื้อสองศูนย์สามห้าหรือ อ่าสองศูนย์สามเจ็ดหรือว่าห้าศูนย์ห้าหนึ่งอะไรเนี่ยครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ เลขมงคลของท่านนะครับวันที่ วันจันทร์นะครับวันต่อไปวันอังคารนะครับ วันอังคารได้เลขหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดนะครับหนึ่งสาม หกเจ็ด นะครับ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมวันอังคารนะครับ พุธกลางวันนะครับพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันได้เลขสี่ห้าสามสามและก็หกหนึ่งนะครับสี่ห้าสามสามหกหนึ่งถ้าท่านจะซื้อสามตัวก็เป็น สี่สามหกนะครับสี่สามหกหรือห้าสามหก ห้าสามหนึ่งหรือสี่สามหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับ นำไปจับนะครับหรือจะซื้อสี่ห้าหนึ่งสามหรือหกหนึ่งก็ได้เลขท้ายนะครับหรือสามต้นหน้าสามต้นหลังก็แล้วแต่ท่านนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม วันพุธกลางวันนะครับต่อไปด้วยพุธกลางคืนนะครับผม พุธกลางคืน พุธกลางคืนได้เลขสี่สี่หกห้า แล้วก็สามนะครับ สี่สี่หกห้าแล้วก็สามนะครับ สี่สี่หกห้าแล้วก็สามนะครับท่าน นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับหรือจะท่านจะไปซื้อสี่หกสาม สี่ห้าสาม นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ กลับไปกลับมาหรือเลขอยู่ในกับผสมผสานกันไปนะครับพุธกลางคืนนะครับเพราะว่าพุธกลางคืนจะมีโชคมีลาภนะครับ ต่อด้วย นะครับ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสอ่าวันพฤหัสท่านได้เลข สามหนึ่ง สองสี่เก้านะครับสามหนึ่งสองสี่เก้านะครับ สามหนึ่งสองสี่และก็เก้านะครับ วันพฤหัสนะครับ หรือท่านจะไปจับสามสองเก้า สามสี่เก้าหรือหนึ่งสองเก้าหรือหนึ่งสี่เก้าก็ได้ครับ วนเวียนอยู่ในนี้นะครับว่าไปนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะครับ วันพฤหัสนะครับต่อด้วยวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เลขมงคลของท่านคือเลขห้าสี่ห้าศูนย์สิบนะครับห้าสี่ห้าศูนย์สิบนะครับ ห้าสี่ห้าศูนย์แล้วก็สิบนะครับเลขมงคลของท่านนะครับ หรือท่านจะไปจับสามตัวก็ได้ครับห้าห้าหนึ่งนะครับห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งนะครับหรือห้าร้อยหรือสี่สี่ห้าหนึ่ง หรือสี่ร้อยก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับจะไปจับ นะครับ วันศุกร์นะครับ ต่อไปผู้ที่เกิดวัน เสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับหมายเลขของท่านคือได้เลขหนึ่งแปด สองหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะครับหนึ่งแปดสองหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะครับหรือท่านจะไปจับสามตัวก็เป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือเป็นแปดสองสามแปดหนึ่งศูนย์นะครับแล้วแต่ท่านจะไปจับก็ได้ครับ จับกันอยู่ในนี้นะครับไปซื้อเลขนะครับไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อท่านจะได้มีโชคลุ้นนะครับ รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าเลขท้ายสามตัวรางวัลข้างเคียงนะครับ สองสามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับให้ท่านไป มีโชคมีลาภนะครับผม นะครับครบแล้วนะครับผู้ที่เกิด วันอาทิตย์ถึงวัน จันทร์นะครับ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ ครบแล้วนะครับ ตามดวงของท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดี มีความสุขขอให้ท่านร่ำรวยเฮงๆ ถูกหวยกันทุกคนนะครับ จะรางวัลมากรางวัลน้อยรางวัล ใดก็ตามนะครับ ก็ขอให้มีเงินมีทองใช้กันตลอดปีตลอดชาตินะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำ นะครับกรวดน้ำให้ คนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ เป็นบิดามารดา หรือครูบาอาจารย์หรือปู่ย่าตายายนะครับ บอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับ เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรอุทิศบุญให้กับใครนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เมื่อท่านได้แล้วก็ขอให้ทำบุญให้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แต่ขออย่างเดียวนะครับ สักแต่ขอสักแต่ขอไม่ได้นะครับ ต้องทำบุญให้ท่านบ้างนะ เพื่อท่านจะได้เมตตาปราณีกับเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม เก้าห้า จิตสัมผัสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาตินะครับ สวัสดีครับ